สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอนิ่มนะ ไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆหรือเป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงนะคะ ฝากติดตามนะในเพจ Facebook nimsawan03 นะคะใน TikTok nimsawan03 เช่นกันแล้วก็ใน YouTube nimsawan03 นะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะจะพยายามทำคลิปทุกวันนะคะ ถ้าเกิดวันไหนหมอไม่สะดวกหรือไม่ว่างจริงๆ ก็คือจะไม่เห็นคลิปหมอในวันนั้นเนาะต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้ขอให้ลูกดวงนะคะทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้งขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะของคนที่เกิดในเดือนสิงหาคมนะคะ ประจำเดือนตุลาคมพ.ศ. 2566 นะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธิให้นิ่งเดี๋ยวหมอขออนุญาตจับไพ่สักครู่ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำเนาะจะเป็นการดูดวงในเรื่องการงานนะคะ เรื่องของคนที่มีคู่ชีวิต คนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในด้านสุขภาพโชคลาภนะคะ การเงินเนาะแล้วก็ ในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนที่มีคู่นะคะเดี๋ยวหมอขออนุญาตเปิดไพ่สักครู่ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะขอให้ไพ่ของหมอดึงดูดพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ มาดูกันเลยค่ะ โอเค สักครู่นะคะ ในเรื่องการงานในเดือนนี้ถามว่าอาจจะมีความ กังวลในเรื่องการงานสูงมีการคิดเยอะค่ะอาจจะโดนตำหนิติเตียนจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้หรือเป็นงานเก่าๆที่เรายังค้างยังไม่สำเร็จอาจจะมีการติดอยู่แต่การแก้ไขปรับปรุงของคุณนะคะมันจะดีขึ้นต้นเดือนอาจจะมีติดติดขัดขัดบ้างที่หมอบอกหลังจากนั้นไปแล้วจะดีและราบรื่นมากขึ้นนะคะเนาะใครมีเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำงานบอกกล่าวนะคะขึ้นกล้วยท่านสักหวีหนึ่งนะน้ำเปล่าหนึ่งแก้วหรือเป็นน้ำมะพร้าวเปิดปากหนึ่งลูกนะสิ่งที่หมอบอกแล้วก็ดอกไม้พวงมาลัยขึ้นไหว้ท่านได้เลยนะคะขอเรื่องการงานความมั่นคงถ้าเกิดใครเจรจาพูดคุยในด้านการสื่อสารเกี่ยวกับการเป็นนายหน้าค้าประกันนู่นนี่นั่นที่หมอบอกนะคะหรือทำงานเกี่ยวกับเอกสารการจัดส่งต่างๆเอกสารทุกอย่างเลยที่หมอบอกนะคะหรือว่าด้านการขนส่งคมนาทุกอย่างเนี่ยพยายามบอกเจ้าที่เจ้าทางดีๆการงานการเงินจะได้ราบรื่นเช่นกันเนาะสิ่งที่หมอบอกงานมาเงินตามนะคะที่หมอบอกเนาะ คลายความเครียดความกังวลในตัวเองก่อนในเรื่องการงานแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะสิ่งที่หมอบอกนะคะบางทีมีเซนส์มีสัมผัสอะไรได้เงี้ย พยายามบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางให้ดีสิ่งที่หมอบอกบางครั้งเคยไหว้ท่านทุกอย่างไม่ติดขัดเลยพอบางเดือนเนี้ยเราติดขัดแล้วปุ๊บสมมุติว่าเราอาจจะเผลอเลยหรือลืมหรือทำงานหนักเหนื่อยจนเกินไปเราลืมบอกไหว้ท่านก็ได้นะคะท่านอาจจะมาทวง การบอกกล่าวการไหว้หรือการเตือนของเราอาจจะมาในเซนส์สื่อหรือสัมผัสได้ที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้เพราะคุณเป็นดวงที่มีเซนส์นะคะสัมผัสกับสิ่งลี้ลับได้เนาะสิ่งที่หมอบอกอาจจะท่านจะอาจจะบอกเด่นชัดอะไรที่มันติดขัดเราจะได้แก้ไขหรือปรับปรุงได้นะคะระวังในด้านของเซ็นสัญญาลายลักษณ์อักษรเอกสารนะคะตรวจดูให้เรียบร้อยคู่กรณีอาจจะมีคำพิพากษาขึ้นมาได้หรือว่าเกี่ยวกับด้านคดีความให้ระวังนิดนึงเนาะที่หมอจะเตือนดูลายลักษณ์อักษรอะไรให้เรียบร้อยนะคะสิ่งที่หมอจะเตือนต้องระวังไว้ให้ดีนะมาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวในเดือนนี้ค่ะสวยๆเลยอาจจะมีเงินโบนัสเงินตกเบิกหรือว่าให้ของขวัญของกำนันของที่ถูกใจกับสามีภรรยาก็ได้หรืออยากได้อะไรพาไปซื้อของสวยๆงามๆหรือ พาแฟนภรรยาไปดูเขาเรียกอะไรนะ ด้านเสื้อผ้าแต่งเนื้อแต่งตัว accessory ที่หมอบอกหรือมีของขวัญถูกใจให้นะคะในเดือนนี้ค่อนข้างจะเปย์แฟนหนักนะคะเปย์ภรรยาเปย์สามีสามีเปย์ภรรยาก็ได้ที่หมอบอกอาจจะได้เงินโบนัสอะไรบางอย่างหรือเงินตกเบิกนะคะที่หมอบอกมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะมาดูในด้านของจะมีความสุขมากขึ้นนะพากันไปกินไปเที่ยวหมายถึงว่าพักผ่อนหย่อนใจบ้างมันจะได้ไม่ซีเรียสเกินไปบางทีออกนอกบ้านบ้างกินข้าวแต่ในบ้านบางทีอาจจะเบื่อนะคะเปลี่ยนบ้างเนาะนอกบ้านเปลี่ยนเขาเรียกอะไรนะ ธรรมชาติบ้างมันจะได้ดีนะคะสภาพแวดล้อมเนาะ มาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะมีคู่เข้ามาแล้วนะคะอาจจะเป็นจะบอกว่าถ้าเกิดเป็นเชื้อสายจีนจีนโดยตรงไปเลยหรืออาจจะเป็นลูกครึ่งนะคะหรือว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติที่เป็นจีนคนจีนเกาหลีฮ่องกงได้หมดที่หมอบอกลักษณะโซนเอเชียนะคะหรือว่าแม้กระทั่ง ยุโรปเขาเรียกไม่ใช่ยุโรปโซนเอเชียก็คือ เพื่อนบ้านเราค่ะมาเลเซียได้เนาะสิ่งที่หมอบอกอาจจะเป็นอย่างเงี้ยเชื้อสายจีนโดยตรงอาจจะได้คู่หรือเจอคู่ปุ๊บปั๊บกระทันหันพร้อมเลี้ยงดูปูเสือเราก็ได้นะคะเตรียมตัวให้พร้อมสวยๆกันไว้นะคะช่วงนี้นะสวยๆหล่อๆกันไว้ค่ะและจะดูดีและจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะค่อนข้างโชคช่วยอำนวยทรัพย์ในสิ่งของความมุ่งหวังในเรื่องคู่ครองมีโอกาสเป็นได้ใครอยากมีบุตรมีธิดาก็มีโอกาสเช่นกันที่หมอบอกแต่งปุ๊บมีลูกปั๊บได้เลยนะคะบางคู่นะมาดูในด้านของคนที่โสดสนิทนะคะช่วงนี้ความเครียดเหงาเศร้าซึมนะคะเห็นเขามีคู่อิจฉาอยากมีบ้างแต่พอมีไปแล้วมันไม่ดีเราก็ไม่อยากจะมีเนาะคิดทบทวนคิดแล้วคิดอีกมีความกังวลความสับสนแต่คุณต้องเอาตัวเองออกมาจากความกังวลสับสนก่อนแล้วทุกอย่างมันจะดีสิ่งที่หมอบอกเครียดมากเกินไปไม่ดีจริงๆคุณเป็นคนที่สวยคนหล่อนะคะมีความคิดเป็นของตัวเองสูงสิ่งที่หมอบอกเนี่ยบางทีบางอย่างมันอาจจะมีโก้บางเรื่องไปแล้วก็ลดทิฐิลงบ้างที่หมอบอกแล้วทุกอย่างมันจะได้ดีขึ้นแต่ช่วงนี้ไม่ต้องรีบค่ะทำอะไรอันดับแรกที่หมอจะบอกนะคะคนที่โสดนะถ้ามีโอกาสนะคะ ไป หมอจะบอกว่าไงล่ะถ้ามีโอกาสเนี่ยหมอแนะนำให้ไปถวายสังฆทานนะคะเกี่ยวกับหลอดไฟ หรือว่าของสวยๆงามๆแจกันหรือรองเท้าแตะก็ได้ค่ะ2คู่4คู่นะคะอธิษฐานจิตขอพรในเรื่องของความรักขอให้เจอคนที่ดีศีลเสมอกันเข้ามาคุณอาจจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมหรือบ่วงกรรมเก่าคุณอาจจะเจอโชคดีคนที่ดีจริงๆเข้ามานะคะแต่มันต้องใช้เวลานะคนเราบางทีอยู่เป็นคู่มันอาจจะทุกข์มากกว่าอยู่คนเดียวก็ได้ในบางกรณีเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะมันมีทั้งดีและไม่ดีมันเป็นดาบสองคมอะมีความรักมันก็ดีไม่ใช่ไม่ดีแต่หมอก็ยังเชื่อเสมอว่าสำหรับตัวหมอเองในความคิดของหมอนิ่มนะคะความรักมันก็เป็นสิ่งที่สวยงามเสมอเนาะ มาดูในด้านของ ด้านการเงินค่ะ ถ้าเกิดว่าขอพรเกี่ยวกับพระจันทร์ด้านการเงินไปแล้วโชคลาภนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับพระราหูก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะเนาะแล้วก็เกี่ยวเชื่อมโยงกับในด้านของหมอจะบอกว่าไงเทพเจ้าโชคลาภก็คือไถ่ซิงเอียะได้นะคะ แล้วก็เทพเจ้าของจีนเนาะที่หมอบอกไปแล้วไถ่ซิงเอียะนะคะ หรือว่า จะไปไหว้ ปู่ท้าวเวสสุวรรณของไทยเราเนี่ยค่ะก็ได้ที่หมอบอกขอพรในเรื่องการงานโชคลาภนะคะ คุณโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน ถ้าเงินมางานมันก็ปังด้วย เงินปังงานมันก็มามันก็เดินที่หมอบอกมันเป็นคู่กันนะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะ ทุกอย่างมันจะสมหวังมีเหตุมีผลมีเซนส์มีอะไรเงี้ยบางทีเด็กให้โชคหรือบางครั้งลูกหลานเราหยิบลอตเตอรี่หยิบเลขให้หรือเขาบอกเลขเราให้แล้วเราไปซื้อถูกโอกาสปุ๊บปั๊บถูกมาก็ได้ มันอาจจะเป็นบุญของเราที่มันหนุนนำที่หมอบอกนะคะก็เล่นอะไรก็เล่นพอตัวอย่าไปเล่นเกินงามเนาะบางทีจนทำให้เราเป็นหนี้เป็นสินเขาไม่คุ้มเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ ถ้าโชคมันมาเดี๋ยวมันเข้ามาหาเราเองไม่ต้องไปวิ่งหามันเนาะที่หมอบอกค่ะ พยายามปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระให้ได้อย่าให้ขาดที่หมอบอกค่ะ สิ่งดีๆมันก็รอคุณอยู่อย่าลืมกรวดน้ำลงดินทุกครั้งนะคะ ใครถ้าเกิดว่า เกี่ยวข้องกับการแท้งบุตรธิดานะคะ หรือมีโอกาสเคยมีลูกมีบุตรแล้วหลุดไปเนี่ยที่หมอบอกพยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญกุศลกับเด็กบ้านพักคนชราเด็กเยอะๆที่หมอบอกนะคะ ช่วยเหลือหนุนนำเด็กเยอะๆแล้วดวงชะตาคุณจะได้เปลี่ยนพลิกผันในด้านการเงิน ถ้าเกิดคุณติดขัดอยู่นะคะ ทุกอย่างจะได้ราบรื่นเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ มาดูในด้านของสุขภาพร่างกายนะคะ ระวังโรคเครียดซึมเศร้านะคะกรดไหลย้อนเนาะที่หมอจะเตือนนะคะ3กรณีนี้เนาะระวังไว้เลยช่วงนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่หมอเตือนอีกอย่างหนึ่งก็คือในด้านของตัวบทกฎหมายค่ะเซ็นสัญญาลายลักษณ์อักษรระวังเกี่ยวกับด้าน กฎหมายเกี่ยวกับการขึ้นลงขึ้นศาลคดีความนิดนึงนะบางคู่บางกรณีนะคะ ที่หมอบอกไว้นะคะ สิ่งที่หมอบอกนะ หมออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ บุญรักษาคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินนะคะ ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะทำอะไรก็ขอให้ร่ำรวย รวยแล้วก็ขอให้รวยอีกขึ้นไปนะ ขอให้พบเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะ หมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ บุญรักษาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ